ดินน้ำไวๆครับ นี่อุ้ย อุ้ย ตรงนี้ขาวๆครับปลาอะไร โอ้ย นี่เด็กกินผักได้นี่มันชื่นใจเหลือเกินครับอืม ก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ มาเมื่อวานเย็นเราได้กันไว้มือนึงเนาะเดี๋ยวเช้ามาลุ้นกันว่าจะมีอีกหรือเปล่าครับผม เมื่อวานเย็นเนี่ยน้ำมาใหญ่สูงกว่านี้นะครับแต่ว่า พอตกเช้าเนี่ยน้ำลดลงไปหน่อยแล้วทุกคนนี่ เนี่ยตรงนี้ที่แฟนอ้วนลอยๆไว้เนี่ย มาเช้านี่น้ำลดลงไปแต่ว่าปลาติดแล้วครับ ไม่ แฟนอ้วนรอน้ำนี่ถือว่าได้เรื่องนี่ตัวนี้ปรากฏ นี่ตัวนี้ปลาซ่า เอาติดอยู่ข้างกันเลยครับสองตัว ไกลๆกันนี่ตรงนี้มีอีก ดินน้ำไวๆครับนี่อุ้ย ของดีนี่ กดเหลืองอีกสองตัวครับแม่ น้ำมาน้ำเยอะก็ปลาก็จะติดดีอย่างเงี้ยครับสองตัวที่สวย นี่ กดตรงหักเงี่ยงครับ นี่ตรงนี้มีอีก ตรงนี้ดำๆครับ นี่ อุ้ยปลาดุกปลาดุก นี่โอ้โห วางทิ้งข้ามคืนก็มีโอกาสตุ้นปลาดุกอย่างเงี้ยครับแหมตัวสวยเลย นี่ไก่กันกับปลาดุกมีตัว นี่อุ้ย นี่ปลาซ่าครับ ปลาซ่าตวงปลาดุกตวงนี่ แหมเด็ดเด็ดเด็ด ปลาดุกหักเงียงไม่ออกครับ ช็อตไหนดูที่ว่า มัน ดูอันตรายก็อย่าไปทำตามนะครับความจริง ถ้ามีครีมติดครีมมาก็จะ ปลอดภัยฝ่าครับการหักเหงี่ยงปลาดุกเนี่ยเนาะ แต่ช่างอเดชก็ทำแบบ ตามความเคยชินอะ ใช้ปากกัดเอาครับ นี่ มาปลาดุกสวยๆหนึ่งตัว สาครับ ตรงนี้เห็นดินดินครับปลาอะไร อุ้ย ตัวสวยเลยนี่ แม่ ปลาดุกครับโดนอีกตัวนี่ วางข้ามคืนมันก็ทีเด็ดอย่างเงี้ยครับนี่ แม่ใส่สวยเลย อ่ะ แม่เด็ดเหลือเกิน หักเหงี่ยงออกกระปดง่ายแล้วครับปลาดุกนี่มา ตัวสวยๆตรงนี้ขาวๆครับปลาอะไร โอ้โห ทุกคนดู มายังไงนี่โอ้โห โอ้โหตัวเบลอเลย นี่ โอ้ ไอช่อนใหญ่ติด ติดยังไงของมันเนี่ย โอ้โหขาบขาปาก แม่แล้วอยู่ด้วยนะ ปกติ มันจะไม่ค่อยอยู่ครับปลาช่อนติดเนี่ย โหแล้วตัวใหญ่นี่นะจะดิ้นขาดดิ้นไรไม่ขาดด้วยครับ โอ้โห ฟุกเลยอย่างงี้แต่ว่าตายแล้วนี่ ปลาช่อนส่วนใหญ่ติดมันจะตายครับ มันขึ้นมาหายใจไม่ได้โอ้ใหญ่จริง โอ้โห ดูครับตัวยังแข็งๆครับนี่ น่าจะพอทำกับข้าวได้ถ้าไม่ได้ไม่ดีไงก็น่าจะพอปลาเค็มครับ โอ้ใหญ่จริงใหญ่จริง ไม่น่าอยู่ได้ก็อยู่ครับ โอ้โหโคตรเด็ด โอ้โหใหญ่จริง โอ้ย โอ้โห วางอวนแบบนี้ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยติดครับนี่ แต่ว่า อวนติดปากครับไปไหนไม่หลอดนี่ ขาบอวนเป็นก้อนเลย โอ้ยโอ้โห นี่อย่างงี้นี่ถ้าทงเบ็ดนี่ดินสนันครับ โอ้ยเนี่ยขาบอวนติดคาปากโด อยู่เพราะว่าปากขาบอวนไว้ครับมา โอ้ยมายังไง ธงเบ็ดยังไม่ค่อยได้ไซส์ใหญ่ขนาดนี้เลยครับ เนี่ย อ๋อ อยู่เพราะแบบนี้ โอ้โหมากินปลาที่ติดอวนครับ ไม่ โอ้ย ขาด นี่ ปลาอะไรเนี่ยต้องใส่ตะกับ โอ้โห ตะกับก็ตัวไม่เล็กครับ โอ้ย อือหือ ขาบแน่นเลยอะ อยู่เพราะว่า มากัดอวนติดคาปากขาปลาตะกับครับนี่เกินลงเกินลงท้อง โอ้ย เอาไม่ออกด้วยไม่ไม่งั้นคงไม่อยู่ครับ เพราะว่าอวนแค่นี้เขาคงน่าจะสะบัดขาดได้ง่ายๆอ่ะเนี่ย อือหือ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูว่ามันเป็นปลาอะไรปลดปลาไม่ออกครับ นี่ มาดูเหงือกก่อนนะครับโอ้ยเหงือกยังแดงครับนี่ เนี่ยแล้วดู เนี่ย ขาปลาตะกับอยู่นี่นี่โอ้โห แม่แบบนี้ยังสดอยู่ครับผม ปลาตะกับตัวเบลออยู่ในคอนี่โอ้ย ไม่รู้ว่ากล่องจะเห็นหรือเปล่านะข้างในเนี่ย ปลาตะกับตัวเบลอเลยครับติดคออยู่แม่ ดูไส้ น่าจะ เพอเพอมีโลสามโลสี่โลครึ่งไปหมองตัวนี้ แม่ ได้เรื่องได้เรื่อง เดี๋ยวตัวนี้คุ้มเลยครับนี่ โอ้นี่ ปลาตะกับตัวเบลอครับอยู่ในคอเนี่ย แม่ มายังไงครับนี่ ฟุกเลย โอ้ มาต่อที่ตรงนี้ครับ นี่ โอ้ยของดีอีกแล้ว แม่จากปลาช่อนใหญ่มาโดนปลาดุกสวยๆตัวครับ นี่ตัวที่สามแล้วปลาดุก เด็ดเหลือเกินทุกคนโอ้ ติดเยอะอย่างงี้กับปลดเพลินดีเกินครับ นี่มาอีกหนึ่ง นี่ แม่มาอีกตัวครับ ตัวนี้ปลาดุกแต่ตาย แต่ยังใช้ได้ครับนี่ตัวยังดำยังแข็งเลย โอ้โหเช้านี่หมานปลาดุกเฉยเลยครับตัวที่สี่แล้ว ดูครับเนี่ยดุกสวยๆอีกหนึ่งตัวตัวที่สี่ แม่ใส่ถุงครับ เด็ดเหลือเกิน อ่ะ ก็ เรากู้อวนกันเสร็จแล้วครับเดี๋ยวกลับไปสรุปปลากัน มา ดูรอบเช้าครับนี่โอ้โห เช้าหมานแบบสุดๆเลยทุกคนเกือบเต็มอ่างอ่ะนี่บ้านฉันได้เรียกอ่างนะหลายๆที่อาจจะเรียกกะละมัง <laughs> นี่ โอ้เดี๋ยวแยกทุนออกมาก่อน มายังไง <laughs> กินปลาตะกับดูหัวโอ้โห แล้วเหงือกยังแดงครับยังใช่ได้นี่ โอ้ยใหญ่ดีเกิน ธงเบ็ดยังไม่ได้ใหญ่ๆนะนี่เลยทุกคนดู โอ้ย ไม่ นี่แล้วก็ ที่เหลือก็จะเป็นเนี่ยวันนี้สวยๆได้ปลาดุกสี่ตัวครับ นี่
พี่เดชปลาอะไรน่ะ
สวยๆได้ปลาดุกสี่ตัว แล้วก็มี ปลากดครับปลากดราวๆสักสามตัวนี่กดเหลือง แล้วก็ปลา ตะกับ ปลาซาครับนี่ ได้กันเป็นมือใหญ่ๆอะเช้าแหม่มีน้ำกับปลาสงาดครับ โอ้โหเดี๋ยวช่างตัวนี้ดูหน่อย มายังไงนี่ <laughs> เอา ฟุกเลยงานนี่ตัวเดียวคุ้มครับตัวนี้ กิโลหกขีดครึ่งครับเกือบกิโลเจ็ดอะแม่ถ้าติดเบ็ดนี่ดินสนั่นเนาะอ่ะ ก็งานดักอวนรอน้ำคลิปนี้ก็ โคตรหมานครับผมเฉยๆเฉยๆยิ้ม เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำท่าเดิมยิ้มไว้ก่อน เออทำงั้นแหละ เมนูพื้นบ้านวันนี้พี่บีมจัดแล้วเมนูอะไรครับ
ปลาดุกครับ
ปลาดุกทำอะไร
ย่างครับ
ปลาดุกย่างครับนี่เห็นไหม ช่างอเดชได้ปลาดุกมาเอามาฝากพี่บีมนะครับย่างสามตัว กับน้ำพริกเกลือแล้วก็ผักแหนมอ้าวกินเลยแม่กางแขนไม่รอนานแล้ว เอา ดูครับคำใหญ่ๆ ปลาดุกย่างคลุกข้าวอืม อืม เอา มองกล้อง เคี้ยวให้หมดปากก่อนอืมอร่อยไหม อือหือ ไหนอะอร่อยแบบโชเล่หน่อย อืมยังไง
อืม อร่อย
อร่อยอ้าวอีกสักคำหนึ่ง มามาใครยังอ่ะผักด้วยใครยังไม่ได้กินข้าวก็มากินกับพี่บีมนะครับวันนี้ขอออกคลิปหน่อยครับว่า ปลาดุกคลุกข้าวครับเอา นี่เด็กกินผักได้นี่มัน ชื่นใจเหลือเกินครับอืม ก็คลิปนี้ ช่างอเดชพาทุกคนไปกู่อวนมาได้ปลาดุกสวยๆมาหลายตัวนะครับ เอามาทำเมนูย่างมาฝากเจ้าบีมนี่อืม <coughs> เยี่ยมเหรอ อ่ะ <coughs> เดี๋ยวอเดชขอไอแป๊บหนึ่ง <laughs> อร่อยไหมจะกินต่อแล้วยัง ก็ถ้าชอบคลิปนี้ทำยังไง
กด subscribe
เออ
กดแชร์
เออ
กดไลค์
อ่า แล้วไว้พบกันใหม่
ปีหน้าครับ
ปีหน้าเหรอ
อาทิตย์
คลิปคลิปหน้า
คลิปหน้าครับ
เออแหมปีหน้าเลยเนาะส่วนคลิปนี้ลากันไปด้วยปลาดุกย่างใช่ไหม อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย